ที่ช่วงบ่ายที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีมีการเรียกตัวแทนนะครับของสตช.หน่วยงานความมั่นคงรวมถึงปปส.มาหารือกันในเรื่องของการกำหนดการครอบครองจำนวนยาเสพติดนะครับพร้อมกับยืนยันเรื่องของการดูแลราคาข้าวนปข.มีการตั้งอนุกรรมการขึ้นมาควบคุมและบริหารจัดการเรื่องนี้ครับ ในช่วงบ่ายนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้มีการเรียกให้พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะรักษาราชการแทนเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.และพลตำรวจเอกชินภัทรสารสินที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี รวมถึงผู้แทนจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาเข้าพบและหารือครับที่ตึกไทยคู่ฟ้า ก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะไปเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ โดยนายกเปิดเผยถึงการหารือว่าตนได้เรียกสำนักงานตำรวจแห่งชาติหน่วยงานฝ่ายความมั่นคงและปปส.มา โดยมีพลตำรวจเอกชินภัทรสารสินที่ปรึกษาของนายกมาร่วมหารือด้วย ซึ่งมีการพูดคุยถึงเรื่องการกำหนดการครอบครองจำนวนเม็ดยาเสพติดโดยเรื่องดังกล่าวจะมีการพูดคุยกันภายในอีกครั้งหนึ่ง ว่าควรกำหนดจำนวนเท่าไหร่จึงจะเหมาะสม และการบริหารจัดการต่อไปจะเป็นอย่างไร อีกทั้งตนได้พูดคุยกับพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ โดยพูดคุยถึงปัญหาหนี้ครัวเรือนที่มีสูงในประชาชนต่างจังหวัด ซึ่งตรงนี้ก็ต้องอาศัยหน่วยงานความมั่นคงเข้ามาช่วยดูแล ประชาชนที่ประสบปัญหาหนี้นอกระบบ ขณะที่ผู้ปล่อยเงินกู้นอกระบบอาจจะทำไม่ถูกกฎหมายเพราะคิดอัตราดอกเบี้ยที่แพงก็ต้องพูดคุยกันทั้งฝ่ายความมั่นคงและฝ่ายปกครองรวมถึงนายอำเภอ นายกรัฐมนตรียังให้สัมภาษณ์ว่าเมื่อเช้าได้มีการประชุมนปข.ซึ่งนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีพาณิชย์จะเป็นผู้แถลงเรื่องนี้เองแต่ในหลักการคร่าวๆรัฐบาลจะต้องดูแลเกี่ยวกับราคาข้าวและการช่วยเหลือเกษตรกรรวมถึงมีการแต่งตั้งคณะกรรมการและคณะอนุกรรมการขึ้นมาเพื่อดูแลการบริหารจัดการข้าวให้ดีด้วย เรื่องของที่ท่านนายกเรียกฝ่ายความมั่นคงมาติดตามแล้วก็มาประชุมหารือกันในเรื่องของการมียาเสพติดไว้ในครอบครองนะครับโดยเฉพาะประเด็นที่กำลังเป็นประเด็นร้อนว่าจะมีการกำหนดเป็นกฎกระทรวงขึ้นมาถึงเรื่องของการมียาบ้าไว้ในครอบครองไม่เกินสิบเม็ดเนี่ยให้ถือว่าเป็นผู้เสพเท่านั้นนี่แหละนะครับท่านนายกบอกว่าจะต้องมีการหารือกันภายในอีกครั้งหนึ่ง นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์หลังจากเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาตินะครับ ว่าเมื่อเช้าที่ผ่านมานายภูมิธรรม รองนายกและรัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ย นะฮะก็มีการประชุมแล้วก็จะแถลงเรื่องนี้นะครับโดยนายกบอกว่าเมื่อเช้าที่ผ่านมาก็ได้เรียกฝ่ายความมั่นคงนะครับมาหารือกันโดยมีการถกกันเรื่องของจำนวนเม็ดยาเสพติดแล้วก็จะพูดคุยกันเป็นการภายในอีกครั้งหนึ่งถึงเรื่องของความเหมาะสมนะครับว่า จำนวนเท่าไหร่อะไรอย่างไรถึงจะถือเป็นผู้เสพ นอกจากนี้ก็ยังมีการพูดคุยกับพลตำรวจเอกกิตรัตน์นะอย่างที่ได้รายงานไป ถึงเรื่องของปัญหาหนี้ครัวเรือนที่มีสูงในพี่น้องต่างจังหวัดซึ่งนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าก็ต้องอาศัยเรื่องของความมั่นคงมาช่วยดูแลซึ่งคนปล่อยหนี้ก็อาจจะทำไม่ถูกกฎหมายได้นะครับแล้วก็ท่านนายกเนี่ยยังพูดถึงเรื่องของการแต่งตั้ง ผู้ดำรงตำแหน่งจะเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ในวันพรุ่งนี้ด้วย นายกเนี่ยตอบเพียงว่าก็น่าจะลงตัวแล้วนะฮะเหลือเพียงการคอยให้เป็นไปตามขั้นตอน แล้วก็หวังว่าวันอังคารหน้าจะนำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้แล้วก็ยืนยันว่าไม่มีปัญหาใดๆ ผู้สื่อข่าวก็ถามย้ำว่าจะเป็นบุคคลภายในสมช.หรือเปล่าท่านนายกก็ตอบว่าเดี๋ยวจะขอไปพูดคุยในเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งซึ่งล่าสุดมีกระแสข่าวออกมาใช่ไหมน้องแอนว่า
ค่ะ
มีชื่อแพลมๆออกมาแล้ว
อืม
นะฮะว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยท่านนายกเนี่ยจะเสนอใคร
ค่ะ
ให้มานั่งเป็นเลขาสมชใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ชื่อบิ๊กรอยลอยมาแล้วค่ะนะ
อืม อ๋อ นะฮะบิ๊กรอยลอยมาแล้ว
ใช่ค่ะ